หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทีวีทั้งดีทั้งสนุกโดย Star Infinity Cosme Drink ครบ สาม คุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ครับกลับเข้าสู่รายการหมอเงินหมอความนะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะไปช่วงตรวจไข้ตรวจไข้วันนี้เราจะมาพูดสักนิดหนึ่งอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องไอ้เมื่อเมื่อวันก่อนเนี่ยอย.กับ ดี เอส ไอ เขาก็สถาบันนิติวิทยาศาสตร์อะไรเขาบุกไปทลายไอ้แหล่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
อ๋อ
นะก็มีโรงงานทั้งในกรุงเทพสมุทรสาครได้ของกลางนี่ไปร่วมร้อยล้านนะ
เป็นไงแล้วมันเสริมได้ไหม
มันเป็นยาลดความอ้วนเอาเข้าจริงแล้วมันผลิตมาจากที่เดียวกันแล้วมันก็มาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแท้แล้ววิธีการทำไอ้ไอ้การตลาดของพวกนี้เขาเขาก็จะไปหาหมอสักคนด้านความงามนะแล้วก็เซเลบสักคนแล้วก็มาโปรโมทขาย
แล้วแล้ว แล้ว แล้วมันเป็นอาหารเสริม
ก็เป็นยาลดความอ้วนน่ะ
เป็นใช้ได้ไหมมันหรืออาหารซุด
มันยา มันยา
ถ้ามันถูกก็จะไปจับเขาทำไมอ่ะ
ไม่ถูกสิมันใส่ไซบูทามีน
อ๋อ อ๋อ
ไอไซบูทามีนเนี่ยทางเภสัชกรเนี่ยนะเขาบอกว่ามันเป็นยาลดความอ้วนที่ออกฤทธิ์กับประสาทส่วนกลางแล้วก็ทำให้เราไม่อยากอาหาร
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้เขาไม่ให้จดทะเบียนในประเทศไทยเพิกถอนออกไปแล้วแล้วพอกินไปกินมากินนานๆแล้วมันหลอน
อ๋ออ๋อ
คือพูดง่ายๆประสาทหลอน
เฮ้ยไป
แล้วกินไปแล้วมันไม่ดีอ่ะ
ตรวจไข้ดีกว่า
อืม ขับไป
ตรวจไข้ สนับสนุนการตรวจไข้โดย Star Infinity Cosme Drink
ก็ต้องยอมรับว่าไอ้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อคือคนสมัยนี้นะก็อยากจะสวยงาม
ครับ
โบถงโบท็อกอะไรสารพัด
อะไรขาวเขียวขาวจั๊ว
แต่ที่มันฮิตฮิตกันตอนนี้ก็คือนี่แหละไอ้ขาวจั๊วกับไอ้ยาลดความอ้วนเนี่ย
อืม
แล้วมันก็มาด้วยชื่อแท้ต่างๆกันแล้วขายเม็ดละร้อยนะอาจารย์
โอ
ก็ต้องกินต่อเนื่องทุกวันแล้วก็ผสมไอ้ยาเนี่ยมันก็คือยาเสพติดไกลๆกินแล้วก็ไม่อยากอาหารเนี่ย
้ โอโอเค
ทีนี้ลักษณะที่เขาทำการตลาดกันเนี่ยฟังดูมันคล้ายๆเป็นขายตรง
ทีนี้ เออ
แต่ บางทีมันก็กึ่งๆแชร์ลูกโซ่
โอ้
อืม
เออ วันนี้ผมว่าเอาละอันนี้เป็นกรณีตัวอย่างว่าต่อไปจะซื้อสินค้าจะกินอะไรต่อมีอะไรเนี่ยอย่าไปเชื่อแต่คำโฆษณา
อืม อืม
ในทีวีดาวธงดาวเทียมวิทยุชุมชนชุมชนหรือใบแผ่นปลิวโฆษณาเอามากินแล้วตายกันเยอะแล้ว
โอ้ อืม
เพราะนั้นเรื่องนี้ฟันธงเลยว่าไม่จำเป็นถ้าไม่ใช่ผ่านจากหมอแล้วอย่าทำนะ
อืมอืม
อันตรายนะครับนี่เป็นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่โก้อยากจะพูดกันก็คือเรื่องขายตรงกับแชร์ลูกโซ่
อืม
ผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องใหญ่นะโก้
ฮะ
คือคนเนี่ยบางทีเนี่ยอยากรวย
อืม
แล้วก็เอาความรวยเนี่ยเข้ามาล่อเรา
เป็นตัวตั้งเป็นตัวตั้ง
เป็นตัวตั้งแล้วหูตาเราก็ตื่นครับ
อ่า
บางคนนี่โอ้โหไฟท่วมตัวเลยนะโก้
อืม
ยิ่งไปฟังโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วจะรวยแล้วหนึ่งล้านภายในหนึ่งเดือน
บอก สมัครสมาชิกสามหมื่นบาท
โอ้โห
เดือนเดียวได้คืนเท่านั้นเท่านี้อ่า
นั่นนั่นนั่นนี่แล้วก็คิดกันบ้าบอคอแตกก่อนที่ผมจะมาทำรายการยังมีคนหนึ่งมาคุย
เอาเหรอ
ผมไม่ตัดผมมาคุยกับช่าง
เขามาขายอาจารย์ขายอาจารย์
มาคุยกับช่างตัดผม
อ๋อ
บอกว่าเพื่อนมาชวนเนี่ยลงทุนสามหมื่นนะ
อ๋อ
เท่านั้นแหละ
อ๋อ
ไม่เกินสี่สิบห้าวัน
อืม
นี่ฉันได้มาแล้ว
อืม
เห็นในแป๊บเดียวฉันได้มาสามแสน
โอ้โห
เพื่อนไม่รวยเหรอ
อ๋อ
โอ้โหเจ๊คนนั้นก็ลงคนนี้ก็ลงช่างคนนี้ก็ลงไอ้นั่นก็ลงลงกันมาแล้วทำไมแกไม่ลง
เออ
โอ้เพื่อนไอ้ไอ้ช่างที่
กลายเป็นไอ้ไอ้คนนั้นบอกถ้าไม่ลงกูโง่อะไรอย่างเงี้ย
ไฟท่วมตัวเลยนะไอ้เพื่อนคนที่มาโฆษณาประชาสัมพันธ์ขนาดไปบอกพระพระลงมาแล้วล้านหนึ่ง
เออ โอ้โห อืม
นี่ไฟจะท่วมวัดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
อ่า
แต่ลงมาแล้วเห็นไหมเนี่ยเธอก็บอกเธอได้โอ้โหค่าอะไรตามหลักสมาชงสมาชิกเธอได้มาสามแสนนี่ไม่ถึงเดือน
อืมอืมอืม อืมอืม อื
แกไม่อยากรวยหรือ
ม อืม
เนี่ยนี่นี่ยกตัวอย่างนะเพราะนั้นผมขออธิบายเติมเสริมยิ่งกว่าอาหารเสริมซะอีกว่า
ครับ
ขายตรงไม่ผิดกฎหมาย
อืม
ขายตรงทำได้ถูกได้เป็นไปตามหลักกฎหมายเป้าหมายอันสำคัญนั้นคือตัวสินค้า
อืม ขายของอ่ะอ่ะ
แปลว่าคุณมีสินค้ามีสบู่มีแปรงมียาสีฟันมีอาหารเสริมทุกสิ่งทุกอย่างเสื้อผ้าอาภรณ์ขายได้ครับ
อืม
และรายได้ของคนที่เป็นสมาชิกนั้นจะมาจาก
การขายของ
การขายของขายสินค้าคุณขายมากได้มาก
อืม อืม
คุณขายเยอะได้เยอะ
อืม
นะนี่คือหลักของการขายตรง
อืม
และสินค้าจะต้องเป็นสินค้าที่
ก็ต้องมีคุณภาพ
ถ้าเป็นสินค้าห่วยแตก
อืม
ขายไม่ได้ครับเพราะใช้ครั้งเดียวยาสิ
มันมันอาจจะขายได้แวบนึงอ่า
เออแล้วตอกนั้นเจ๊งครับ
อ่า
อ้าวนี่จบแล้วนะเรื่องขายตรงเงินค่าสมาชิกเป็นยังไงครับเล็กน้อยแค่
อืม
หนึ่งพัน สองพัน ห้าร้อย แปดร้อย ไม่เกิน สองพันบาท
อืม
ถามว่าไอ้เงินค่าสมาชิกเข้าไปทำอะไรเป็นค่าพิมพ์ค่าบัตรค่าบริหารค่าการจัดการ
อืม
ค่าวิธีการต่างๆทั้งหมดแล้วและบริษัทนั้นจะต้องเป็นบริษัท แน่น
ก็ต้องมั่นคงหน่อยละ
มั่นคงแน่นหนาถาวรไม่ใช่
ไม่ได้บริษัทห้องแถว
ม็อบ เออไม่ใช่ห้องแถวและเป็นบริษัทที่ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวสินค้า
อืม
เอาละส่วนแชร์ลูกโซ่
อืม
หลักเลยครับ เอาเงินเป็นตัวล่อ
คือค่าสมาชิกแพง
ค่าสมาชิกซื้อบางทีไอ้ซื้อของก้อนหนึ่งเนี่ย
อืม
ชิ้นหนึ่งเนี่ยไอ้สินค้าตัวนี้บางทีเป็นตัวล่อห่วยแตกเอาไปใช้ก็ไม่ได้ประโยชน์
อืม อืม
ใช้แล้วก็ใช้ไม่ได้
อืม
แต่เป็นตัวล่อว่ะนี่นะถ้าแกลงทุนนะซื้อสินค้าตัวนี้นะสามหมื่นห้า
อืม
ความจริงไอ้สินค้าตัวนี้อาจจะร้อยยี่สิบ ใช่ไหมแต่ขายสามหมื่นห้า
กับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วแกไปหาสมาชิกมานะ
แกยิ่งหาเยอะแกยิ่งได้เยอะ
เจ็ดคนห้าคนสามหมื่นห้าสามหมื่นห้าสามหมื่นห้า
อืมอืม
แกจะได้เท่าไหร่
อืม
ได้เท่านั้นเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านี้
แล้วพอแกหาห้าคนไอ้อีกห้าคนนั้นไปหาอีกห้าคนห้าคนห้าคนอีกห้าคนอีกห้าคนโอ้ยแกนั่งเฉยๆรวยเลย
เออ แกได้ โอ้ย แป๊บเดียวแกได้เงินล้าน
เออ
สรุปแล้วเงินทั้งหมดมาจากไหนครับที่ท่านได้ผลตอบแทนมาจากการที่ไปหาสมาชิก
อืม
และสมาชิกนั้นมาลงคนละสามหมื่นห้า สามหมื่นห้า
อืม
เงินที่ได้นั้นได้จากค่าการขายสินค้าหรือเปล่าครับ เปล่าเลยครับ
อืม
ได้จากตัวเงินที่มาสมาชิกก็แปลว่าเอาเงิน
อืม
มาต่อเงินกัน
อืม
วิธีการแบบนี้มันเป็นลักษณะ
มาถึงเรียกลูกโซ่ไง
งูกินหางแชร์ลูกโซ่
อืม
ลูกวิ่งกันไปวิ่งกันมาแล้ววันหนึ่งโซ่ก็รัดตัวครับเพราะมันหาไม่ได้ใช่ไหม
อืม ฮะ
มันก็กินหางไปหมดและในที่สุดบริษัทเป็นไงโก้
มันส่วนใหญ่ในบริษัทมันไม่รอถึงจุดนั้นนะ
อ่าเออเออ
มันเพ่นก่อน
เออ
พอมันรู้แล้วว่าเฮ้ยเริ่มตันแล้วเนี่ยมันเพ่นแล้ว
อ่าแล้วมันรวยไหม
มันก็รวยไปแล้ว
แล้วเราเป็นไงครับ
เราก็ซีดเสียญาติโกโหติกามิตรสนิทมิตรสหายก็เหม็นหน้าเราหมดดันมาชวน
เราลงไปสิ ที่ เหม็นหน้าเราหมดและไอ้ที่เราบางคนโลภมากนะโก้
อืม
เฮ้ยกูได้อีก
อืม
เฮ้ยได้แปดแสนแทนที่จะเอาเงินแปดแสนกลับคืน
ลงไปอีกเออ
อ๋อ พอได้มาอีกสองล้าน
เออลงไปอีก
แทนที่ ตูมเข้าไปโอ้โหผมคิดว่าจะได้อีกไปไปมามา
สมัยแชร์น้ำมันไง จากล้อเดียวก็เป็นสี่ล้อ
อ่านั่นนะ
นะเออ
แล้วเดี๋ยวนี้ไงไง
ไม่เหลือสักล้อ
อ้อก็ไม่มีล้อมาแล้ว
นะ เพราะนั้นเราต้องระมัดระวังต่อให้มันมีผลิตภัณฑ์เนี่ยก็อย่างที่ว่าผลิตภัณฑ์ที่เขามาขายเนี่ยเอ๊ะมันชัวร์เปล่า
เฮ้ยแล้วจะ
เราต้องมั่นใจพอสมควร
แล้วจ่ายค่าตอบแทนไอ้แบบวิธีการแบบแชร์ลูกโซ่ไวไหม
เออ
โอ้ไวมากแป๊บเดียวสองอาทิตย์ได้แล้วโอ้แต่ขายตรงนี่ฝ่าจะได้เป็นเดือนนะ
เออ ใช
ก่ว่าเขาจะขายตรงกว่าอะไรนะโอ้โหนี่อาทิตย์เดียวเว้ยกูได้แล้วสองอาทิตย์ได้แล้ว
หรืออย่างตอนนี้อาจารย์อีกอันที่อันตรายนะมันคล้ายๆแชร์ลูกโซ่ก็คือไอ้พวกที่เล่นอัตราแลกเปลี่ยน
เออ
เล่นน้ำมันอย่างเงี้ยตอนนี้ราคาน้ำมันมันขึ้นขึ้นลงลงเยอะนี่
เออ
เขาก็จะมาโมโมเห็นไหมเนี่ยถ้าเล่นตามแนวเขานี่หูกำไรบานเลยอะไรเขามาพูดพูดจนเรางง
อ่า
นั่งนั่งอยู่บางทีมีนะมาหาผมเนี่ยผมต้องนึกใจ
อ่ะ
ผิดคนหรือเปล่าวะ
อ่ะ
มันมามันมาหลอกผิดคนหรือเปล่าวะแต่เราก็เกลียดไปเซ้าซี้แล้วก็บอกไม่ไม่สะดวก
อ่ะ อ่ะ
วางสายไป
เออ
คืออย่าไปเผลอคุยนะฮะคุยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวย้วย
อ่ะ เดี๋ยวย้วยเออ
อ่า
แล้วเผลอๆเสียเงิน
อ่า
นะฮะเออนี่
นะเพราะนั้นระมัดระวังหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดผิดพลาดไปแล้วเห็นท่าไม่ดีเนี่ยรีบโดดออกมาซะ
อ่า
สละเรือ
สละเรือ
อืม
อย่าถลำคิดว่าจะได้คืน
อย่าถลำ เออหรือแบบไอ้คิดว่าจะได้คืนเลยดันไปชวนใครต่อใครเขาอีกเนี่ยเพราะเราหวังว่าเฮ้ยถ้าไปชวนต่อเดี๋ยวเราจะได้คืนไง
แล้วไปไปมามาเราก็จะได้คุกด้วย
เออเสียผู้เสียคนเนาะ
ได้เสียผู้เสียคนแล้วคุกด้วยนะโก้เพราะก็ถือว่าเรานี่มีส่วนร่วมอ่า
อืมเข้าไปอยู่ในกระบวนการฉ้อโกง
อันนี้ต้องระมัดระวังขอย้ำขอเตือนครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวเบรกหน้าเปิดสายนะอย่าลืมศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรับทุกสายครับ
ตอบทุกเม็ด
อ่ะพักสักครู่ครับ
หมอเงินหมอความ